วันนี้มาเรียน Fibo circle นะครับ ใช้หาเป้า ที พี แม่นยำนะครับ เราถ้าเรารู้เป้า ที พี นะครับ เราจะ เราจะกล้าถือถือ run นะครับ ตัวอย่างนะครับ กราฟขึ้นมานะครับ เป็นฝั่ง buy นะครับ swing low swing high ครับ แล้วก็ CHoCH ลงมานะครับ CHoCH ลงมาแล้วก็ เขาต้องพักตัวใช่ไหมครับ ตาม Fibo time zone ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้จุด พอเข้าโซนสามถึงห้านี่แหละ มันจะเป็นจุดเลเวลสำคัญครับว่าเป้าจะไปที่เลเวลเท่าไหร่นะครับข้อแรกนะครับก็คือตัวเลขคู่กันนะครับ ก็คือนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ Fibo fan นะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับที่ผมลองค้นหามานะครับ ผมใช้ Fibo fan นะครับ แล้วก็ดูเลเวลสำคัญนะครับ คือตรงนี้นะครับ ว่าเขาอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่เลเวลตัวแรก ถ้าย่อหกสิบเอ็ดจุดแปดเป้าก็จะมาที่ พอเขาจะวิ่งเป็นเทรนใช่ไหมครับสามถึงห้าเนี่ย เขาจะวิ่งยาว แต่เราจะรู้เป้าเขาได้ยังไงก็คือ พอเราต้องรู้ตัวเลขข้างหน้าครับก็คือหกสิบเอ็ดจุดแปดใช่ไหมสมมติเขาก็จะมาที่ ที พี เราหนึ่งหกหนึ่งจุดแปดนะครับยา Fibo cycle ใช้หาจุด ที พี ครับ เดี๋ยวพาไปชมตัวอย่างนะครับ ผมก็ตอนแรกๆเลยที่ผมทำคลิปก็คือ เนี่ย ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ที่ผมเข้าออเดอร์ตั้งนานแล้ว ตอนยังไม่เกิดกราฟชุดนี้นะครับ ตอนผมทำกลุ่มแรกๆเลยครับทำช่องแรกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเข้าออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ แล้วกราฟก็ลงมาที่ ที พี หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดพอดีครับ มันเป็นแบบ เราจะได้กล้าถือ run ได้นะครับ จะได้มีความกล้านะครับ เราต้องเชื่อมั่นนะครับ ว่าเขาจะมาหนึ่งหกหนึ่งจุดแปดเราต้องทำสถิติไว้นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ กราฟทำ high ทำ low นะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ถ้าปิดต่ำได้ก็ CHoCH เป็นฝั่ง sell นะครับ แล้วทำ high นะครับทำ low แล้วก็สามารถปิดต่ำกว่าไส้นี้ได้ก็ CHoCH แล้ว พอ CHoCH แล้วผมจะใช้อันนี้นะครับ ผมจะตีจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือจุด CHoCH นะครับ ผมจะไว้ใช้ Fibo cycle นะครับ ตีหาจุด ที พี นะครับ ผมจะใช้ Fibo time zone ก่อนนะครับ เขาอยู่ในโซนสามถึงห้าเนี่ย ผมจะพอเราดูโครงสร้างเขาแล้วไงว่าเขา CHoCH ก็คือปิดต่ำกว่าไส้นี้ได้ กลับตัวเป็นฝั่ง sell แล้ว ผมก็จะใช้ Fibo fan นะครับ เดี๋ยว Fibo fan นะครับ ใช้ไม่ยากนะครับ ผมจะใช้แค่นี้นะครับสำหรับผมนะ ผมจะมาตีที่ swing low ล่าสุดนะครับ ที่ เอ็ม เอ ซี ดี เขาตัดลง แล้วผมก็กางนะครับ Fibo fan นะครับ ตีที่ swing high สุดมาที่ swing low ล่าสุดนะครับ แล้วก็ชุดนี้ ผมก็ได้เข้าออเดอร์ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับว่าผมเข้าจริงครับก่อนที่จะเกิดกราฟนี้ด้วย แล้วก็ผมก็เข้า sell นะครับ ถือ run ลงมาจนแล้วก็ใช้ Fibo circle นะครับ หาเป้า ที พี นะครับ ก็คือเมื่อกี้เขาย่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหม เป้าของเขาก็คือผมจะตีที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ CHoCH swing low มาที่ swing high นะครับ ใช้หา ที พี ครับ แล้วก็เขาก็จะมาที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะครับ ก็ตรงพอดีนะครับ เป๊ะเลยนะครับ จบ จบรอบนะครับ ก็พยายามเทรดให้จบรอบที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้อีกสักตัวอย่างนะครับ พอเรากาง Fibo time zone สามถึงห้า ผมจะใช้ Fibo fan นะครับ ตีที่ swing low มาที่ swing high นี่ครับ ย่อเท่าไหร่ สามแปดจุดสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะตีที่ swing high สุดนะครับ ตีที่ swing low ครับ มาที่ swing high นะครับ หาเป้าที่ราคาที่จะไปนะครับ ก็คือ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ เขาก็มาที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ นี่ครับ เขาจะแบบ พอเรารู้ใช่ไหมครับว่าเขาบอส บอสแล้วก็พักตัว แต่เขาต้องมีเลเวลที่เขาจะไปครับ พักตัวที่เลเวลเท่าไหร่ เขาก็จะไปตามเป้าเลเวลนั้นนะครับ ครับ ก็นี่แหละครับ Fibo circle ครับ สำหรับผมใช้หา ที พี ใช้หาเป้า ที พี ครับ Fibo circle นี่ก็ Fibo circle ก็ใช้ได้อีกอย่างนะก็คือเนี่ยครับยังเป็นฝั่ง buy อยู่ก็ ยังเป็นเทรนขาขึ้น เขาเนี่ยครับยังเป็นเทรนขาขึ้นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงตรงนี้แล้ว แสดงว่า low นี้สำคัญนะครับ เขาห้ามปิดต่ำกว่านี้นะครับ ปิดต่ำกว่าไส้นี้ไม่ได้ ถ้าปิดต่ำก็จะ CHoCH เป็นฝั่ง sell แต่ทองคำนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นมาตลอดนะครับ ผมก็ใช้ Fibo circle นะครับ มันจะมีจุด เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะครับ ตีที่ swing low ไปที่ swing high นะครับ เขาก็จะมาที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ด กรอบนี้นะครับ แปดสิบแปดจุดเจ็ด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก เขาจะลงมาที่ตรงนี้ครับ ให้คนคิดว่าเขาจะกลับตัวเป็นฝั่ง sell ครับ ให้ sell ตามนะครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ เขาต้องไม่ปิดต่ำกว่ากรอบนี้นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะครับ ถ้าปิดต่ำกว่านี้ได้ก็จะ CHoCH นะครับ เป็นฝั่ง sell นี่ครับสำหรับผมก็ใช้หา ที พี ครับ ใช้หาใช้รู้ว่าเป้าเขาที่จะไปก็คือเนี่ย ตอนที่ all time high เนี่ย เป้าที่จะไปคือเท่าไหร่นะครับ ผมวัดเป้ามาแล้วว่าไป สองพันแปด นะครับ สองพันแปด ก็คือเขาย่อ ยี่สิบสามจุดหก time frame เล็กนะครับ แต่ time frame ใหญ่ย่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ระหว่าง หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด แต่ไม่ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ